วันนี้แม่ทิพย์จะมาพูดสเปคสาวไทยของหนุ่มจีน ใครอยากรู้มาดูกันเลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่ามาจากประสบการณ์ของแม่บ้านนี้ที่ได้เจอจริงๆ และได้ถามความเห็นมาจากเพื่อนๆสามีจีนค่ะ ข้อแรกนะคะ หนุ่มจีนชอบผู้หญิงที่ดูสมส่วนผิวพรรณดี สมส่วนในที่นี้ไม่จำเป็นต้องตัวเล็กเสมอไปนะคะ แต่อย่าสูงกว่าเขาก็โอเคค่ะ เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายจีนคือสูงมาก อย่างสามีบ้านนี้สูง 180 เซนเลยค่ะ ส่วนแม่บ้านนี้สูง 165 เซนค่ะ ส่วนเรื่องผิวขอพูดเป็นกลางๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาวหรือว่าผิวสองสีก็ขอให้เนียนและดูสวยค่ะ ข้อ 2 ชอบผู้หญิงที่ดูหวานๆอ่อนโยนค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ชายจีนชอบสาวหวาน สาวขี้อ้อนนี่ใช่เลย เพราะผู้หญิงจีนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าสาวไทยเราค่ะ อันนี้มาจากปากของสามีเลย และอีกอย่างถึงจะชอบมองผู้หญิงที่แต่งตัวเซ็กซี่ แต่ถ้าได้ตกลงมาเป็นแฟนหรือเลือกมาเป็นแม่ของลูกแล้ว คือไม่ชอบให้แต่งตัวเซ็กซี่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าจะเซ็กซี่ เซ็กซี่ให้เขาเห็นคนเดียวพอค่ะ ข้อ 3 ชอบผู้หญิงขาสวย อันนี้เคยได้ยินมาบ่อยนะคะ ว่าผู้ชายจีนจะชอบมองขาก่อนมองหน้าซะอีก พอถามสามี สามีก็บอกแล้วแต่คนค่ะ แต่ถ้าถามว่ายังมีผู้ชายจีนที่ชอบมองขาก่อนไหม ขอตอบว่ามีค่ะ ข้อ 4 ชอบคนจริงใจ ไม่ชอบคนโกหกค่ะ เพราะผู้ชายจีนจะเป็นคนชอบพูดตรงๆค่ะ ชอบไม่ชอบก็บอกเลย แล้วเขาก็ไม่ชอบผู้หญิงที่ไม่จริงใจและโกหกเขาค่ะ อันนี้ความเห็นของสามีทิพย์เองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ชอบผู้หญิงที่รักครอบครัวค่ะ อย่างที่รู้นะคะว่าธรรมเนียมจีนคือผู้หญิงแต่งออกแล้วไปอยู่บ้านครอบครัวฝ่ายชาย เพราะฉะนั้นเขาก็หวังว่าผู้หญิงที่เขาเลือกจะรักครอบครัวเขาและเข้ากับครอบครัวเขาได้ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ งดดราม่านะ